สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TrueMusic Sis Story ค่ะ วันนี้นะคะทิชามาแปลกนิดนึงค่ะ เพราะจะมาสอนเพื่อนๆทำเล็บกัน อุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องมีนะคะ ก็คืออย่างแรกเลย ฟองน้ำค่ะ อย่างที่สองนะคะสำลีค่ะ อย่างที่สาม cotton bud ค่ะ อย่างที่สี่ยาล้างเล็บ อย่างที่ห้านะคะสีทาเล็บค่ะ ค่ะ อย่างที่หกนะคะ ยาทาเล็บแบบ glitter ค่ะ จะมีหรือไม่มีก็ตามความชอบเลยนะคะ อย่างที่เจ็ดก็คือ top coat ค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ชาจะใช้ฟองน้ำสีแรกที่จะลงคือสีเหลืองค่ะ ใช้สีเหลืองนะคะ ปาดลงที่ฟองน้ำแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดลงไปตามเล็บค่ะ ชาจะไล่จากปลายเล็บขึ้นมานะคะ จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำอย่างนี้ให้ครบสิบเล็บค่ะค่ะ เสร็จขั้นตอนแรกแล้วนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้ ขั้นตอนที่สองนะคะ ชาจะใช้สีส้มค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทาลงไปบนฟองน้ำแบบนี้ ทาบริเวณปลายเล็บขึ้นมานะคะ ทับสีเหลืองเลยค่ะ แต่ว่าอย่าทับหมดนะคะ ขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ พอเสร็จแล้วจะออกมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ ชาจะใช้ glitter top coat ทับค่ะ ทาทับเฉพาะบริเวณที่เราลงสีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่ glitter top coat แห้งแล้วนะคะ ชาจะใช้สีแดงค่ะ กับไม้จิ้มฟันแบบนี้นะคะ เราจะมาจุดวงกลมกันค่ะ ชาจะจุดไล่ระดับนะคะ จากปลายวงใหญ่ไปหาวงเล็กค่ะค่ะ หลังจากที่เราจุดสีแดงเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ชาจะใช้ top coat ค่ะ เคลือบทับอีกครั้งหนึ่งค่ะ top coat ตัวนี้นะคะ จะมีส่วนช่วยนะคะ ให้สีที่เรา paint นะคะ เงางามแล้วก็ติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ ชาจะใช้ cotton bud ค่ะ กับยาล้างเล็บแบบนี้นะคะ เก็บรายละเอียดสีที่เปื้อนออกมาด้านนอกค่ะสำหรับจุดเล็กๆนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ cotton bud แต่ว่าถ้ามีจุดใหญ่เนี่ยก็ให้ใช้สำลีนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สวยด้วยตัวเองไม่ต้องเข้าร้านทำเล็บเลยค่ะ และอย่าลืมติดตามชาสำหรับคลิปหน้านะคะ ว่าชาจะมาทำอะไรสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ติดตามไม่ทัน ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูชาย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage TrueMusic ที วี ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีลายเล็บที่อยากทำสามารถ request ได้ทางแฟนเพจเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ